สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุนะคะ วันนี้ยายก็ได้มาตัดสับปะรดเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ บริเวณโดยรอบนะคะ จะมีหมอกลง ขณะนี้นะคะ เวลาก็7 โมงเช้าแล้วนะคะ ยังหมอกยังลงเยอะยังหนานะคะ เช่นเคยค่ะ ยายก็ตัดสับปะรดรอตานะคะ วันนี้วิ่งสองเที่ยว เพราะว่ายายจะไปธุระต่างจังหวัดนะคะ ยายมาตั้งแต่ตี 3นะคะ เที่ยวแรกตาก็ไปตั้งแต่ตี 5นะคะ ก็ทิ้งให้ยายตัดรออยู่นี่คนเดียวนะคะ ตั้งแต่ตี 5ยายก็ตัดมา ตอนนี้ตายังไม่มาเลย เพราะว่า ไกลนะคะ ที่ยายตัดสับปะรดแห่งนี้ไกลอยู่เขตระยอง เขตระยองนะคะ ไปกลับก็ 30 กิโลได้นะคะ ไม่เอ้ยไปมาก็30 กิโลได้นะคะ ประมาณ30 กิโลไปกลับก็60 โล เนี่ยตาไปตั้งแต่ตี 5นะคะ7 โมงแล้วตายังมาไม่ถึงเลย เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ที่ตากับยายทำทุกๆวันนะคะ ตุนสับปะรดให้น้องช้างจ้ายายจะไปธุระ ไปเยี่ยมเยียน บ้านสักหน่อยป่านนี้อยากย้ายเต็มแล้วมั้ง <laughs> ไม่เคยได้ไปดู เป็นปีแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิด ไม่เคยได้ไปเยี่ยมบ้านเลยเนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ สวยงามมาก บริเวณโดยรอบนะคะ ไม่มีหมู่บ้านคนเลยนะคะแถวนี้ เงียบ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้จะสายหน่อยแล้ว ตายังไม่มาน้องช้างจะร้อนแล้วเนี่ยวันนี้นี่ ดูหมอกลงเยอะขนาดนี้ ดูท่าจะร้อนนะคะ วันนี้ เมื่อวานฝนตก วันนี้ไม่ตกแน่นอนยายตัดสับปะรดไว้ได้เยอะแล้ว ตอนนี้ก็รอตา มาขึ้นอย่างเดียว วันนี้ยายก็ขอแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ เพราะไม่มีคะแนนที่จะเหมาสับปะรดนะคะ ก็ขอแบ่งเขาไร่หนึ่งเขาก็ใจดีให้แบ่งนะคะ ไร่ละ1,000นะคะ ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณสัก 4-5 รถนะคะ 4-5 รถปิกอัพก็น้องช้างเราก็ได้หลายวัน เดี๋ยวยายกลับมาก็ถ้าหมดยังไงก็จะขอแบ่งเขาต่อนะคะ ทีละหน่อยเพราะเราคุณทรัพย์น้อยนะคะ เอาทีละไร่ก่อน 4-5 วันได้ 4-5 เที่ยวก็ยังโอเค น้องช้างเราไม่อดนะคะ เราก็ต้องดิ้นรนนะคะ เพื่อจะได้ให้น้องช้างเราได้กินนะคะ ได้อิ่ม เพราะว่าเขากินเยอะ เราจะไม่ให้เขาอดนะคะ นี่ยายก็พยายาม ที่จะสรรหาให้เขานะคะ ทุกๆอย่างเลย วันนี้ก็ตุน เพราะว่าตาอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ เดี๋ยวกลัวไม่ทัน ถ้าตุนสับปะรดไว้แล้วคราวนี้ก็มีแต่หญ้า หญ้าก็ตาก็ไปตัดคนเดียวได้นะคะ ก็ง่ายหน่อย จะได้ไม่ต้องมาตัดสับปะรด ตัดแต่หญ้ารอ กว่ายายจะมาก็พอดีค่ะ สองเที่ยวไป 2-3 วัน ก็กำลังดี สับปะรดจะไม่เหี่ยวทิ้งนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ตาสายซะแล้ววันนี้ 7 โมงแล้วยังมาไม่ถึงเลยตา 7 โมงแล้วยังมืดๆอยู่เลย โอ้ เสียงรถตามาแล้ว ได้ยินมาแต่ไกลนะคะ เสียง <laughs> นึกว่าเสียงเกวียนซะนี่ เสียงรถนะคะ ฟังให้ดีๆ เสียงรถ ไม่รู้จะไปวันไหนนะคะ รถคันนี้ก็ได้ ถ้าไปก็แย่เลย คันแดงนะคะ ให้ควาญน้องดอกคูณไปใช้ เอามาส่งเมื่อวาน ไฟไม่มีค่ะ ดับทั้งคัน คันนั้นวิ่งไม่ได้อีก คันนี้ก็ได้ยินแต่เสียง ตามาแล้วนะคะ หมอกเยอะค่ะ ตาวิ่งช้า โอ้ ตาเอาตรงนั้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวยายก็จะไปขึ้นสับปะรดแล้วนะคะ จะได้เสร็จไวๆ เดี๋ยวน้องช้างจะร้อนนะคะ ไม่มีคนพาน้องช้างเข้าร่ม ต้องรีบทำงานแล้วตากับยาย บ่ได้ซื้อหยังมากินแน่บ่ตา ตานี่หูไม่ดีนะคะ ยายคุยด้วยไม่ได้ยิน อาตา ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้กินมั่งเออ
ไวตามิล
ไวตามิล โอ้ย ยายกินไวตามิลซะแล้ว จะได้มีแรง <laughs> ดีหน่อยที่ตาซื้อมาให้ เพราะเมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็นเลย วันนี้ยายก็ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ยายทำอะไร ยายก็มาตัดสับปะรดเช่นเคย วันนี้ตุนสองเที่ยวนะคะ สายแล้วนะคะ วันนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวยายก็จะได้รีบขึ้นสับปะรดนะคะ ไปบ้านกัน ยายก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ จะรีบไปขึ้นสับปะรดให้น้องช้างค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ